สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง peeta_fun fun นะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยครับ จบลงไปแล้วสำหรับรอบ quarter final หรือรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยเอาชนะทาจิกิสถานไปได้ 3-2 ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ก็ได้เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือ semi-final ต่อไป โดยจะไปพบกับอิหร่าน ส่วนทางด้านเวียดนามนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายที่ต้องตกรอบไปเมื่อพ่ายให้กับทีมชาติอิหร่านไป 1-8 เวียดนามก็ตกรอบไปครับ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น คอมเมนต์แรกเป็นชาวเวียดนามครับ อิหร่านพวกเขาโดดเด่นจริงๆ หนุ่มเวียดนามทำได้ดีมาก รักพวกนายตลอดไป ขอให้ประเทศไทยและอินโดนีเซียได้รับชัยชนะ อินโดนีเซียอาจจะมีปัญหากับญี่ปุ่น แต่ฉันเชื่อว่าคุณจะเอาชนะจากเวียดนาม ซึ่งจากตรงนี้อินโดนีเซียก็ได้แพ้ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ความพยายามดังกล่าวช่วยให้เวียดนามได้1ประตูจากทีมอันดับหนึ่งในเอเชีย นี่เป็นการเสียครั้งที่2ของอิหร่าน ขอให้ประเทศไทยโชคดี ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ หมายเหตุ มีไอคอนหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหัวเราะเยาะเวียดนามเพราะแพ้อิหร่านหรือเปล่า อย่าเยาะเย้ยคนอื่นในเมื่อยังทำไม่ได้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านถัดมาครับ สวัสดีอินโดนีเซีย เรารออยู่ที่สนามบิน กลับด้วยกันได้ไหม คอมเมนต์ชาวมาเลเซียมาตอบกลับครับ แน่นอนมาตรฐานญี่ปุ่นสูงมาก คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ เศร้ามากสำหรับเวียดนาม โชคดีครับทีมงานประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยคือตัวแทนอาเซียนที่เหลือ หวังว่าคุณจะได้ผลงานที่ดีที่สุด ในสนามฟุตบอลเราเป็นคู่แข่งกัน แต่ภายนอกเราคือเพื่อนกัน โชคดีจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ตามกฎของ AFC แล้วหลังจากแพ้อิหร่าน เราก็ได้ไปต่อ เราไม่ได้หยุด พวกเรากำลังจะไปสนามบิน แค่ล้อเล่นนะ แต่จริงๆแล้วเราเล่นกันผลยังไม่ดี หวังว่าไทยจะสู้ต่อไป เพื่อนำผลดีมาพิสูจน์อาเซียนว่าเราแข็งแกร่ง โชคดี คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดครับ เข้มแข็งไว้นะพี่ชาย จากอินโดนีเซีย ก็แบบว่าเข้ามาปลอบใจเวียดนามครับ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ การแข่งขันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เราจะรอที่สนามบินนะ และหลังจากนี้เราจะกลับมาชนะแชมป์นี้ให้ได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดครับ อิหร่านแข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเรา เวียดนามมีฟุตซอลระดับชาติที่ดี สามารถเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้ ด้วยความเคารพจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ อิหร่านโดดเด่น พวกเขาคืออันดับหนึ่งของเอเชีย ไม่แปลกใจเลยหนึ่งประตูก็ดีสำหรับเวียดนาม เคารพอิหร่านจากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ อย่างน้อยเวียดนามก็ยิงประตูอิหร่านได้ ไม่ใช่ทุกทีมที่จะยิงอิหร่านได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ มีแต่ญี่ปุ่นหรือว่าอุซเบย์เท่านั้นแหละที่สู้อิหร่านได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไม่เห็นจะน่าอายเลย แพ้ทีมอันดับ 6 ของโลก อย่างน้อยก็ได้ยิงประตูอย่างมีเกียรติ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยแลนด์ทำได้ดี คุณสมควรได้รับชัยโดยสิ้นเชิง ขอแสดงความยินดีจากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยเล่นได้ดี อย่างน้อยเราก็มีทีมในอาเซียนที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลทีมไทยที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ขอให้ประเทศไทยโชคดีเข้ารอบชิงชนะเลิศจะเป็นเรื่องที่ดีมาก คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยประเทศไทย เราและอินโดนีเซียมีความสุขที่ไม่ต้องจับมือกับคุณที่สนามบิน ขอให้คุณเอาชนะอิหร่านให้ได้ในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดมาจากมาเลเซียครับ ว้าว ประเทศไทย พวกนายเจ๋งมากเก่งมากจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ อย่างน้อยอาเซียนก็มีทีมเดียวที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ฉันหวังว่าประเทศไทยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ นี่คือระดับของฟุตซอลประเทศไทย ยินดีด้วย พวกคุณทำได้ดี คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยแลนด์ ความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน ในเรื่องของฟุตซอลจากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะ ความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดครับ ยินดีด้วยกับไทยแลนด์ที่เข้ารอบรองด้วยความเคารพจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ยินดีด้วยประเทศไทยที่คุณนำชื่อเสียงของอาเซียนมาสู่เอเชีย อินโดนีเซียและเวียดนามกำลังดื่มกาแฟด้วยกันที่สนามบิน แล้วมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายครับ เป็นคอมเมนต์จากชาวอินโดนีเซีย ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเอาชนะอิหร่านได้ และผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้นะ ครับ แล้วนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่ทางเราได้นำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันนะครับ หากชอบก็กดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ